หยิบยกสถานการณ์ที่อยู่ในชุมชนของตัวเอง มองจากสิ่งที่ใกล้ตัวของตัวเด็ก ให้เด็กเห็นความสำคัญว่าท้องถิ่นเขามีอะไรที่เป็นโดดเด่น สามารถที่จะดึงภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ค่ะ Unplugged Coding การเรียน coding โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์สำหรับวันนี้นะคะ เรามาที่จังหวัดพัทลุง ซึ่งมีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างคำขวัญของจังหวัดพัทลุงว่า เมืองนั่งโนรา อูนาข้าว พราวน้ำต๊อก แล่งนกงาม ทะเลสาบงาม เข้าอกทะลุน้ำผุรอน ซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยคุณครูสามารถออกแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับคำขวัญของประจำจังหวัดได้ โดยให้คุณครูมองเห็นว่ากิจกรรมที่สามารถให้เด็กเรียนรู้ผ่านการเล่นที่สนุกสนาน รวมถึงการสอนกระบวนการคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน โดยไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ
สำหรับโรงเรียนวัดโคกชะงายเตสโรอำนวยนะคะตั้งอยู่ในชุมชนตำบลเกาะเจียก โรงเรียนก็ได้ศึกษาบริบทนำเอาการ coding มา coding กับการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมตัวนี้ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรม ที่ควบคู่กับจังหวัดพัทลุงนะคะ หลังจากได้นำกระบวนการ coding มาใช้กับนักเรียน ก็ ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ แล้วก็ส่งบุตรหลานให้มาเรียนที่นี่ เนื่องจากว่าที่นี่ก็อยู่พื้นที่กึ่งเมืองกึ่งชนบท นักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี ผู้ปกครองให้ความยอมรับจากกระบวนการนี้ แล้วก็นักเรียนมีความสุขกับการเรียนนะคะ มีความสุขอยากมาโรงเรียนทุกวัน
โรงเรียนวัดโคกชะงายของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ มีความพร้อมในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์อยู่น้อย ดังนั้นเราจึงบูรณาการนะคะ โดยการใช้บริบทและวัฒนธรรมท้องถิ่นของเราก็คือมโนรานะคะ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมาจัดกับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม โดยการเอาเป็นกิจกรรมแบบเป็นเกมเป็น challenge เล็กๆนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความสนุกกับกิจกรรมตรงนั้น และมีส่วนร่วมนักเรียนรู้จักแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอนหรือตาม รู้จักการคิดแบบมีกระบวนการโดย นึกถึงตัวชี้วัดของในเด็กช่วงชั้นนี้ค่ะ จะแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละห้าคนค่ะ เริ่มแรกคุณครูจะให้นักเรียนดูภาพจิ๊กภาพมโนราก่อน ซึ่งเป็นภาพใหญ่นะคะ เสร็จแล้วจะมีกล่องกล่องที่เป็นจิ๊กซอว์ค่ะ เป็นมีจำนวน สิบห้า ชิ้น ซึ่งให้นักเรียนเนี่ยแข่งขันกันต่อโดยจะจับเวลาในการแข่งขัน ซึ่งในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะใช้เกณฑ์ หนึ่ง ความเร็ว สอง ความถูกต้อง และ สาม การมีส่วนร่วมในกลุ่ม ถ้ากลุ่มไหนเสร็จก่อนเป็นอันดับแรกก็จะใช้คำว่าโนราเฮนะก็จะเป็นการบ่งบอกว่ากลุ่มนี้เสร็จเป็นลำดับที่หนึ่ง คุณครูก็จะถามกับกลุ่มที่ได้เสร็จเป็นอันดับที่หนึ่งว่าใช้วิธีการอะไรในการที่จะให้จิ๊กซอว์ของเราเนี่ยต่อสำเร็จและก็เสร็จเร็วกว่ากลุ่มอื่น บางกลุ่มก็จะตอบว่าอาจจะใช้วิธีการต่อจากตัวโนราตรงกลางนะคะ ซึ่งโดยสังเกตจากความเหมือนความคล้าย หรือว่าสังเกตจากตัวสีเนื้อสีผิวแขนขา ตรงนั้นก็จะเป็นจุดสังเกตที่ง่ายนะคะ สอง อาจจะใช้วิธีการต่อจากตัวขอบของผ้าม่านนะคะ ซึ่งมันเป็นขอบเดียวที่สังเกตได้ง่ายที่สุดนะคะ เพราะมันเป็นสีสันอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อจบไปแล้วสามารถ ทำให้เด็กเป็นคนใจเย็น สามารถคิดวิเคราะห์ แล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ในชีวิตประจำวันรักษาวัฒนธรรมของภาคใต้ไว้ด้วยค่ะ
ได้ฝึกความรู้ ความจำ สายตา และความคิดในการกระบวนการการต่อจิ๊กซอว์ครับ
สิ่งหนึ่งที่ทางโรงเรียนได้ออกแบบกิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นการสาธิตเกี่ยวกับการรำมโนรา ถ้ารำมโนราต่างๆ เป็นการคิดอย่างเป็นขั้นตอน นั่นก็คือสามารถที่จะถอดรหัสการโค้ดออกมา เป็นสิ่งที่ทำให้เด็กเรียนรู้ว่าการสอนมโนราเป็นการทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอน อีกอันนึงค่ะ ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการร้อยลูกปัดมโนรา การที่เป็นลวดลายต่างๆ ในเรื่องของมโนราเนี่ยค่ะ มันเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของจังหวัดพัทลุง ซึ่งทำให้เด็กรู้ว่า อ๋อ ท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยมีเรื่องของมโนรา การที่เราจะนำไปสู่กระบวนการคิดอย่างเป็นขั้นตอน ต้องเริ่มจากคุณครูค่ะ ดังนั้นคุณครูต้องรู้จักใช้คำถามในการถามให้เด็กเกิดกระบวนการคิดอย่างเช่น เพราะอะไร ทำไม อย่างไร เป็นการให้เด็กได้มีความคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ